We go to school, we go to school. Hi ho the dairy-o, we go to school, we go to school, we go to school. Hi ho the dairy-o, we go to school. อ่า Hello everyone สวัสดีครับ เด็กๆ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง เช่นเคยนะครับ วันนี้มาพบกับคุณครูอรุณสวัสดิ์อีกแล้วนะครับ Hello, I am teacher อรุณสวัสดิ์ Today we are going to learn about ทันทารารันทันทานทันทัน Listen.
At school.
Listen again.
At school.
Yes, at school. At school. นักเรียนลองพูดตามครูครับ At school. At school แปลว่าที่โรงเรียนนั่นเองนะครับ ก็คือว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องสิ่งต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนของเรา นักเรียนทราบหรือเปล่าว่าคำต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยที่ในสิ่งที่อยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างแล้วก็พูดว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยแท้แดนักเรียนคิดว่าครูอยู่ที่ไหนเอ่ย Yes ถูกต้องแน่นอน โรงเรียนนั่นเองนะครับ โรงเรียนภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
A school.
Again.
A school.
A school. A school นะครับ ในนักเรียนลองพูดตามนะครับ one two three อีกครั้งหนึ่ง Very good. Yay. Ring. Now I'm here. ครูอยู่ที่ไหนครับ ใช่แล้วอยู่ในห้องเรียนนั่นเองนะครับ ห้องเรียนเราก็อยู่ทุกวันเลย แล้วห้องเรียนภาษาอังกฤษรู้ไหม เรียกว่าอะไรเอ่ย เรียกว่า
A classroom.
Again please.
A classroom.
โอเค A classroom. A classroom นะครับ ไหนนักเรียนลองพูดตาม one two three. Again.
Again. Yay, good job. Bring. ใครเอ่ย ใครเอ่ย ใครเอ่ยที่พูดอยู่ตรงนี้ ใช่แล้วคุณครูนะครับ คุณครูในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า
A teacher.
Again.
A teacher.
Again, please.
A teacher.
A teacher. A teacher. A teacher ไหนนักเรียนลองพูดตามนะครับ one two three. Again. Again. Good job. Yay. A teacher ก็คือคุณครูนั่นเองนะครับ ต่อไปเลย ปริง อ่าทีนี้ใครเอ่ย ใช่แล้วตัวของเราเองนักเรียนนะครับ นักเรียนเราจะเรียกว่า
A student.
Again.
A student.
Again.
A student.
A student. A student. A student. นักเรียนครับ ถ้านักเรียนคนเดียวเราจะใช้คำว่า a student. A student แต่ถ้ามีนักเรียนหลายคนแบบนี้นะครับ ถ้ามีนักเรียนหลายคนเราจะใช้คำว่า
Students.
Again.
Students.
Yes. เราจะใช้คำว่า students. Students จะไม่มี a นำหน้านะครับ แล้วก็หลังคำว่า den ก็จะมี s ตัว s นะครับ ตามท้าย เดี๋ยวเรามาลองออกเสียงคำว่า a student ก่อน one two three. Again. อ่าอย่าลืมออกเสียงว่า a student นะครับ a student ส่วนนักเรียนหลายคนเราใช้คำว่า students นะครับ อ่า your turn. One two three. Again. Yes. อย่าลืมใช้คำว่า a oh no อย่าลืมคำว่า students นะครับ ลงท้ายด้วยสำหรับนักเรียนหลายคนนั่นเอง โอเคแช่แด อะไรเอ่ยทุกเช้าที่เรามา ใช่แล้วครับ เสาธง ทีนี้เสาธงภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า
A flagpole. A flagpole.
Again.
A flagpole.
A flagpole. A flagpole. ไหนนักเรียนลองออกเสียงครับ one two three. Again. อีกครั้งหนึ่ง Good job, very good. อ่ะคำนี้ครับนักเรียน ลองเดาซิว่าเขาอยู่ที่ไหนกันเอ่ย หนังสือเยอะๆ สมุดเยอะๆ อย่างนี้แน่นอนต้องเป็นห้องสมุดอย่างแน่นอนใช่ไหมครับ แล้วรู้ไหมห้องสมุดเรียกว่า อะไรเอ่ย เรียกว่า
A library.
Again.
A library.
อีกครั้งหนึ่ง
A library.
Yes, a library. A library นะครับ ช้าๆ นะครับ นักเรียนลองพูดตามครูนะ A library ไหน your turn. One two three. Again. Yes, very good. A library นะครับ คือห้องสมุดนั่นเอง ต่อไปแท้แดพวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่ครับยำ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 ก็คือกินข้าว ปกติเรากินข้าวอยู่ที่ ใช่แล้วเวลาที่อยู่โรงเรียนเราก็จะกินข้าวอยู่ที่โรงอาหารนะครับ คราวนี้โรงอาหารในภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า
A canteen.
One two three. Again.
A canteen.
Again, please.
A canteen.
อ่า A canteen. A canteen นะครับ ช้าๆ นะครับ A canteen ไหนนักเรียนลองพูดตามครับ อีกครั้งหนึ่ง Very good. Yeah. Next, next, next. อุ๊ยเวลาที่เราปวดท้องเราก็จะไปที่ ใช่แล้วครับ ห้องน้ำนั่นเอง และห้องน้ำภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า
A toilet. A toilet.
Yes, a toilet. A toilet. A toilet. ช้าๆ ตามครูนะครับ A toilet. Your turn. Again. อีกครั้งหนึ่ง Very good. Yay.
อ่ะ นี่เป็นเพียงบางส่วนนะครับในโรงเรียนของเราที่เราควรรู้นะครับว่าภาษาอังกฤษนั้นพูดว่าอย่างไร แต่ที่จริงแล้วมีเยอะแยะมากมายเลย แต่วันนี้ครูนำมาบอกนักเรียนแค่ แปด คำ แต่ แปด คำนี้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ แล้วก็ไม่ได้ยากเสมอไป ถ้าเราฝึกแล้วก็จำได้ทำให้ได้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาทบทวนทั้ง แปด คำนี้อีกครั้งหนึ่ง Are you ready? พร้อมไหมครับ เดี๋ยวเราจะทบทวนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค
A school. A school.
A classroom. A classroom.
A teacher. A teacher. A student. A student.
Students. Students.
A flagpole. A flagpole. A library. A library. A canteen. A canteen. A toilet. A toilet.
Next activity, I have a game for you. It's funny game. ต่อไปนะครับ เป็นกิจกรรมเล่นเกมนะครับ เป็นเกมจับคู่ ครูจะมีรูปภาพกับคำศัพท์มาให้นักเรียนนะครับ แล้วให้นักเรียนทายว่ารูปภาพแต่ละรูปภาพกับคำศัพท์แต่ละคำศัพท์อันไหนมันแมทกัน หมายความว่าอันไหนเป็นคำเดียวกันนะครับ ซึ่งเราเรียนผ่านคลิปวิดีโอ ดังนั้นแล้วถ้านักเรียนคิดว่าคำไหนถูก ให้นักเรียนตอบในใจ แล้วถ้าครูเฉลย ถ้าถูกให้นักเรียนให้คะแนน หนึ่ง คะแนนต่อ หนึ่ง ข้อนะครับ ถ้าไม่ถูกก็ไม่ให้คะแนน ดังนั้นสิ่งที่นักเรียนต้องทำก็คือ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับ Are you ready? ถ้าพร้อมแล้วเราไปเล่นเกมกันเลย เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าครับนักเรียน อ่ะ ข้อที่หนึ่ง number one number one is เขาบอกว่า a toilet a toilet ครับ a toilet ครูตอบข้อที่ข้อ A นักเรียนตอบข้ออะไรครับ ตอบข้อ A เรามาดูข้อ A ถูกหรือเปล่า ข้อ A ถูกต้องเย้ ต่อไป number two number two นะครับ number two เขาบอกว่า a classroom a classroom ครูขอตอบข้อ A เหมือนเดิม นักเรียนตอบข้อไหนครับ ติ๊กตัก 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 เรามาดูเฉลยข้อ A ถูกต้องไหมครับ ถูกต้อง เย้ Next ครับ ต่อไป number three number three ข้อที่สามนะครับ ข้อที่สามเขาบอกว่า a student a student a student นะครับ เรามาดูว่า a student ข้อไหน ครูขอตอบข้อ C ข้อ C ถูกไหมครับ ข้อ C เย้ ข้อ C ถูกต้อง เย้ Next number four number four คือข้อสี่นะครับ ข้อสี่เขาบอกว่า a flagpole a flagpole flagpole คืออะไรเอ่ย tick tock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  a flagpole ครูตอบข้อ A นะครับ ข้อ A เรามาดูว่าถูกหรือเปล่า a flagpole ถูกเย้ Next number five number five เขาบอกว่าเป็น a library a library a library ครูตอบเป็นข้อ C นักเรียนตอบข้อไหนครับ ตอบเหมือนกันหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูข้อข้อ C ถูกต้องหรือเปล่า one two three เย้ ข้อ C ถูกต้อง Next number six number six คือหมายเลขหกข้อที่หกนะครับ ข้อที่หกเขาบอกว่า a canteen a canteen นะครับ canteen ครูขอดูก่อนนะ เป็นข้ออืมข้อ D นักเรียนคิดว่าข้อไหนครับ ไหนเรามาดูเฉลยกัน ข้อ D ถูกต้องเย้ โอเค next number seven number seven seven คือเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ดเขาบอกว่า a school a school a school คืออะไรนะ คืออะไรนะ โรงเรียนแน่นอนนะครับ โรงเรียนต้องเป็นข้อ B ข้อ B ถูกไหมครับ เรามาดู one two three เย้ ข้อ B ถูกต้อ And the last one, number eight. Number eight คือข้อที่ แปด นะครับ ข้อที่ แปด นะครับ ข้อ แปด เขาบอกว่า a teacher a teacher teacher นะครับ คือใคร คือใครเอ่ย teacher yes คือตัวครูเอง เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อ B เย้ เก่งมาก ๆ เลยนะครับ หมายถึงตัวครูเก่งมาก ๆ เลย <laughs> แล้วนักเรียนได้กี่คะแนนครับ แปด เต็ม แปด หรือเปล่านะครูเชื่อว่าหลาย ๆ คนได้เต็มแน่นอนนะครับ งั้นเราไปปรบมือให้ตัวเอง Clap a big hand give a big hand yay so okay everyone อ่านะครับ นักเรียน นักเรียนลองสังเกตดูภาพนี้แชแดภาพนี้มีคำศัพท์ที่เราเรียนไปแล้วคือคำว่า a teacher ถูกต้องไหมครับ a teacher คือคำว่าคุณครู แล้วก็ a classroom ใช่ไหมครับ a classroom a classroom คือห้องห้องเรียนนะครับ คราวนี้คุณครูยังไง คุณครูอยู่อยู่อยู่ในห้องเรียนถูกต้อง คุณครูอยู่ในห้องเรียนนะครับ ทีนี้เราจะบอกเป็นภาษาอังกฤษว่าคุณครูอยู่ในห้องเรียนเนี่ยได้ว่าอย่างไร ใช้ประโยคนี้นะครับ นักเรียนฟังนะ A teacher is in a classroom. A teacher is in a classroom. ดังนั้นคำว่า is in แปลว่าอยู่ในนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังอีกครั้งหนึ่ง A teacher is in a classroom. นักเรียนลองพูดตามครูครับ one two three. Again อีกหนึ่งรอบ Good job, very good ครับ อ่ะนักเรียนครับ ถ้าครูเปลี่ยนจาก teacher เป็นคนนี้ คนนี้คืออะไรนะ student เป็น student แล้วก็อยู่ในห้องเรียน ห้องเรียนคือ classroom เราจะพูดได้ว่าอย่างไร ไหนลองทายดูสิครับ ไหนลองเดาดูสิครับ ก็จะได้ว่า A student is in a classroom ถูกต้องไหมครับ Again, a student is in a classroom. อันไหนนักเรียนลองพูดตามครับ one two three. Again. Yeah, very good, good job. อ่ะ นักเรียนครับ ทีนี้ครูมีกิจกรรมสนุกๆมาให้นักเรียนลองพูดดู นั่นหมายความว่าครูจะมีตัวละครหนึ่งตัว อาจจะเป็นคำว่า student หรือเป็นคำว่า teacher ก็ได้นะครับ แล้วก็จะเปลี่ยนจากสถานที่จากห้องเรียนเป็นอย่างอื่นนะครับ ขึ้นมาบนหน้าจอบนภาพตรงนี้ แล้วลองให้นักเรียนพูดนะครับ พูดเป็นประโยค โดยใช้โครงสร้างที่ครูได้สอนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วครูก็จะเฉลยให้นะครับ เป็นประโยคที่ถูกต้อง แต่มีเงื่อนไขอยู่ว่านักเรียนต้องพูดตามเวลาที่ครูกำหนดให้นะครับ ถ้าหมดเวลาก็จะเป็นการเฉลย ดังนั้นเราต้องมีสตินะครับ โอเค พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เฉลยนะครับ A teacher is in a library. A teacher is in a library. เฉลยนะครับ A student is in a canteen. A student is in a canteen.
เฉลยนะครับ A student is in a toilet. A student is in a toilet. อะอะอะเดี๋ยวครูขอหยุดอยู่ที่รูปนี้ก่อนนะครับ รูปนี้คือรูปอะไรนะ เสาธงถูกต้องไหมครับ ทีนี้ครูถามว่ามีใครสามารถเข้าไปอยู่ในเสาธงได้ไหมครับ ไม่ได้ ดังนั้นเราก็จะไม่ใช้คำว่า is in นะครับ A flag pole ก็คือเสาธง ถ้าจะบอกว่านักเรียนอยู่ที่เสาธงนะครับ เราจะใช้คำว่า A student is at a flagpole. A student is at a flagpole. อ่าก็จะกลายเป็นว่า นักเรียนอยู่บริเวณที่เสาธงนั่นเองนะครับ โอเคไหม ดังนั้นเดี๋ยวให้นักเรียนนะครับ ลองพูดตามครูอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวครูพูดก่อนนะ A student is at a flagpole. โอเค โอเค good job, very good. เป็นยังไงกันบ้างครับ ได้กี่ข้อเอ่ย ได้กี่คะแนน ได้กี่คำ ได้กี่ประโยคนะครับ ก็ครูเชื่อว่านักเรียนของครูน่าจะได้เต็มทุกคนนะครับ เดี๋ยวทีนี้วันนี้นะครับ เนื้อหาที่เราเรียนก็จบสิ้นไปแล้วนะครับ เรื่อง at school เราก็ได้รู้คำศัพท์ต่างๆ มากมายที่อยู่ในโรงเรียน แล้วก็ประโยคที่บอกว่าครูอยู่ที่นั่นที่นี่หรือนักเรียนอยู่ในห้องนั้นห้องนี้ หรืออยู่ที่ตรงนั้นตรงนี้นั่นเองนะครับ นักเรียนสามารถที่จะไปประยุกต์ใช้หรือว่าไปพูดกับเพื่อนๆ หรือพ่อแม่ที่บ้านได้นะครับ ลองค้นหาคำศัพท์ที่ไม่ใช่สถานที่ในห้องเรียนหรือในโรงเรียนก็ได้ อาจจะเป็นที่บ้านแล้วลองสมมุติสถานการณ์ดูว่าตัวเองอยู่ที่ไหนแล้วลองพูดเป็นภาษาอังกฤษดูนะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้าหรือคลิปหน้าจะมีอะไรสนุกสนุกมีเนื้อหาอะไรเดี๋ยวเรามาเจอกันนะครับ ส่วนวันนี้ต้องลานักเรียนไปก่อนนะครับ See you again next time. Bye bye.